สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็หาเรื่องราวข่าวคราวดีๆ มาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่า 11 นี้ลุ้นกันได้เลย
วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ก็คือวันที่ 11 ธันวาคมดีเดย์จ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยางพารานะคะ จะจริงแท้แค่ไหนเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ 11 ธันวาคม 2563 ดีเดย์จ่ายส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารา ชงครม.สัปดาห์หน้าแก้ปมบัตรสีชมพูนะคะ มาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ สำหรับนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กล่าวว่า ขอชี้แจงข่าวดีหรือว่าขอแจ้งข่าวดีนะคะ ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพาราว่าเงินส่วนต่างงวดแรกตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารา หากไม่มีอะไรผิดพลาด
อาจจะมืดๆไปนิดหนึ่งนะ
หรือเปลี่ยนแปลงไปจากที่กำหนดไว้
เพราะว่าใต้สวนยางมันจะมืด
ก็จะได้เริ่มจ่ายส่วนต่างครั้งแรกในวันที่ 11 ธันวาคมที่จะถึงนี้
สวนยางมันจะมืด
และก็ถัดจากนั้นจะจ่ายต่อไปทุกเดือนนะคะ
มืดมิดสักนิดหนึ่ง
เป็นระยะเวลา 6 เดือนนั่นเอง
มืดมิดสักนิดหนึ่ง
จนกว่าจะหมดฤดูการกรีดสำหรับปีนี้นะคะสำหรับปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ค่ะ อันนี้คือนายจุรินทร์นะคะได้กล่าวไว้ ส่วนเรื่องเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวนั้นนะคะ ขณะนี้มีการโอนเงินส่วนต่างไปแล้ว 5-6 งวดนะคะ โดยจะมีการจ่ายงวดถัดไปในวันที่ 7 ธันวาคม 2563 นี้นะคะ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดจะเป็นการจ่ายงวดที่ 5 ซึ่งจะดำเนินการต่ออย่างต่อเนื่องนะคะ จนกระทั่งหมดฤดูกาลเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะคะก็คือขณะนี้ราคายางพาราและก็ปาล์มน้ำมันในภาคใต้กระเตื้องดีขึ้นนะคะ รวมทั้งภาคอื่นด้วยที่ปลูกด้วยสำหรับยางพาราในขณะนี้ราคาไม่ได้ทรงอยู่ที่ 40 บาทเหมือนปีที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าอย่างน้อยยางแผ่นดิบมาตรฐานชั้น 3 นะคะ ราคาก็ดีมาก ก็คือดีมากิโลกรัมละ 60 บาทกว่านะคะ ยางแผ่นรมควันราคา FOB ก็ขึ้นไปถึง 70 บาทกว่าแล้ว ขณะเดียวกันน้ำยางข้นก็ไปถึง 55-57 บาท ส่วนยางก้อนถ้วยก็ขึ้นไปถึง 20-23 บาทแล้วนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นข่าวดีราคายางขึ้นมาหากจะพูดถึงราคากลางยางแผ่นดิบชั้น 3 ที่เป็นยางมาตรฐานอยู่กิโลกรัมละ 60 บาทขณะนี้ต้องถือว่าทะลุ 60 บาทไปแล้วนะคะส่วนปาล์มน้ำมันนั้นก็ประกันรายได้ที่กิโลกรัมละ 4 บาทก็ปรากฏว่าในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมานะคะราคาปาล์มก็ทะลุ 4 บาทไปแล้วขณะนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 6-7 บาทก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรนะคะทั้งชาวสวนยางพาราและก็สวนปาล์มน้ำมันค่ะขณะที่เรื่องนี้นะคะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะได้กล่าวสำหรับเกษตรกรที่ถือบัตรสีชมพูนั้นนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือเช้าวันที่ 6 ธันวาคม 63 นะคะที่ผ่านมาก็ได้ลงนามเสนอที่ประชุมครม.ไปแล้วและก็คาดว่าจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ในวันอังคารก็คือวันที่ 8 ธันวาคมนะคะหากที่ประชุมเห็นชอบก็จะสามารถจ่ายเงินส่วนต่างให้กับผู้ที่ถือบัตรสีชมพูได้เช่นเดียวก็เหมือนกับปีที่แล้วนะคะยังไงก็เอาใจช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่ถือบัตรสีชมพูนะคะยังไงก็ขอให้ได้เหมือนเฟสแรกที่ผ่านมานะคะสำหรับเกษตรกรหลายๆท่านนะคะที่ได้รับเงินส่วนต่างไปแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ